สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบบ่ายประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วทำให้หลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้า อุณหภูมิโดยรวมเริ่มลดลง ขอให้ทุกท่านเตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อมนะคะ นอกจากนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้างในบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ขณะที่ภาคใต้ก็มีฝนเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ หากดูเฉพาะอุณหภูมิ ภาคเหนือยังคงหนาวที่สุด โดยเฉพาะบนยอดดอยที่อากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนในพื้นที่ราบมีอากาศเย็นถึงหนาว และมีหมอกในตอนเช้าค่ะสำหรับภาคกลางและกรุงเทพมหานคร อากาศเย็นสบายและมีหมอกบางช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนอง คือภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด รวมถึงภาคใต้ตอนล่างที่มีฝนได้ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ค่ะ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษในวันนี้ คือเรื่องหมอกและทัศนวิสัยในการขับขี่ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีหมอกในช่วงเช้าด้วยนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศแห้งจากลมหนาวที่พัดเข้ามา อาจเพิ่มความเสี่ยงเรื่องอัคคีภัย เราจึงควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนสถานการณ์ฝุ่นละอองในระยะนี้ยังน่าเป็นห่วงค่ะ โดยเฉพาะในภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ยังมีการสะสมของฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง ทำให้การระบายอากาศไม่ดีเท่าที่ควรค่ะสำหรับกิจกรรมทางทะเล อ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราตั้งใจจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อจริง ๆ ตอนแรกมันดูเรียบง่ายมากเลยนะคะ
ครับผม
คือเราได้แหล่งข้อมูลมาเป็นเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยนี่แหละค่ะ ก็กะว่าแบบจะมานั่งคุยกันสบายๆ ว่าเอ๊ะวันนี้อากาศจะเป็นยังไงนะฝนจะตกไหมต้องพกร่มหรือเปล่า
อัปเดตกันหน่อยอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ในหัวนี่คิดภาพไปแล้วเลยนะ ว่าเราจะได้คุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ แบบ อุณหภูมิสูงสุด ความชื้น
ครับ
หรือว่าพื้นที่ไหนเสี่ยงจะมีพายุเข้าบ้าง แต่ปรากฏว่าพอเราเข้าไปที่ลิงก์นั้นจริง ๆ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะ
อืม
สิ่งที่เราเจอไม่ใช่ข้อมูลพยากรณ์อากาศเลย แต่เป็นข้อความแจ้งข้อผิดพลาดสั้น ๆ แค่บรรทัดเดียวโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอขาวๆโล่งๆ ตอนแรกก็งงๆนะคะ แต่พอมองดูดีๆ เออ ไอข้อความสั้นๆ นี้แหละค่ะ น่าสนใจมาก
ครับ
บทเป็นนักสืบกันดีกว่า เราก็วิเคราะห์ไอ้เจ้าข้อความแจ้งข้อผิดพลาดนี่แหละค่ะ เพื่อดูว่าเบื้องหลังการไม่ได้ข้อมูลเนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง
น่าสนใจครับ จากเรื่องดินฟ้าอากาศมาสู่การสืบสวนดิจิทัล
ใช่ค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ข้อความที่ว่ามันเขียนไว้แบบนี้เป๊ะๆเลยนะคะ จะอ่านให้ฟัง Request unsuccessful Incapsula Incident ไอ ดี สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สี่ หก สาม ศูนย์ เก้า เก้า ห้าขีดเก้า สี่ หก สอง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สาม จบเลยค่ะ มีเท่านี้จริง ๆ
โอ้โห สั้นมากนะครับ คือมันเหมือนเราไปเคาะประตูบ้านใครสักคน แล้วก็มีช่องเล็กๆ เปิดออกมาบอกแค่ว่า เข้าไม่ได้ แล้วก็ปิดใส่หน้าเราเลย
ใช่เลยค่ะ <laughs> หัวเราะไม่มีคำอธิบายอะไรเพิ่มเลย
ครับ แต่ถึงจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะ สิ่งที่น่าสนใจคือ ในความสั้นของมันเนี่ย มันมีร่องรอยให้เราตามสืบอยู่ สาม ส่วนหลักๆ เลยครับ
สามส่วนเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
ครับผม คือ หนึ่ง. ผลลัพธ์ที่บอกว่าล้มเหลว สอง. ชื่อเฉพาะที่โผล่ขึ้นมา และ สาม. ก็คือรหัสยาวๆ ที่เหมือนเป็นหลักฐานทิ้งไว้นั่นแหละครับ
งั้นเรามาเริ่มจากส่วนแรกกันก่อนเลย request unsuccessful หรือการร้องขอไม่สำเร็จ อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ
ใช่ครับ ส่วนนี้คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุด มันคือการประกาศเลยว่า การเดินทางของเราเพื่อไปเอาข้อมูลพยากรณ์อากาศเนี่ย มันจบแล้วนะจุดนี้ เรื่องราวไม่ไปต่อ
คือเป็นคำตัดสินสุดท้ายจากระบบเลย
ถูกต้องครับ ไม่มีอะไรให้เราทำต่อได้
เป็นการปิดประตูที่เด็ดขาดมาก แต่ในความเด็ดขาดนั้นมันก็ยังมีคำใบ้ต่อไป คือคำว่า incapsula เดี๋ยวคำนี้มันคืออะไรกันแน่คะ ฟังดูเหมือนชื่อยาหรือแม้ก็ชื่อบริษัทเทคโนโลยีอะไรสักอย่าง มันมาเกี่ยวอะไรกับการพยากรณ์อากาศได้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะคำนี้แหละคือหัวใจของเรื่องเลย Incapsula ไม่ใช่คำทั่วไป แต่เป็นชื่อของผลิตภัณฑ์ด้านความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ครับ
ความปลอดภัยไซเบอร์เหรอคะ
ครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะ Incapsula ก็เหมือนกับยามหรือ bouncer ที่ยืนอยู่หน้าประตูเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานั่นเอง
อ๋อ หมายความว่าเวลาเราจะเข้าเว็บกรมอุตุ เราไม่ได้เดินตรงเข้าไปเลย แต่ต้องผ่านยามคนนี้ก่อนล่ะคะ
ถูกต้องครับ หน้าที่ของยามคนนี้ก็คือคอยสกรีนการเข้าออกทั้งหมด เพื่อป้องกันผู้ไม่หวังดี
ผู้ไม่หวังดีอย่างเช่น
เช่นพวกแฮกเกอร์หรือพวกบอทคอมพิวเตอร์ที่พยายามจะเข้ามาโจมตีเว็บให้ล่ม หรือเข้ามาขโมยข้อมูล ที่เราเรียกว่าการโจมตีแบบ DDoS นะครับ ยามคนนี้จะคอยดูว่าใครที่เข้ามาดูน่าเชื่อถือ ใครที่ดูน่าสงสัย ถ้าใครน่าสงสัยปุ๊บ ก็จะถูกกันออกไป ไม่ให้เข้าเลย
แปลว่าระบบนี้จริงๆแล้วก็มีประโยชน์มากเลยสิคะ คือคอยป้องกันเว็บไซต์ให้ปลอดภัย
ครับผม
แต่ในกรณีของเรากลายเป็นว่าเราซึ่งเป็นผู้ใช้งานธรรมดาธรรมดากลับโดนยามคนนี้กันไม่ให้เข้าซะเอง
นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ มันคือการแลกเปลี่ยนหรือ trade off ระหว่างความปลอดภัยกับความสะดวกในการเข้าถึง
อืม
ระบบรักษาความปลอดภัยพวกนี้ถูกออกแบบมาให้ระแวงไว้ก่อนนะครับ บางครั้งการร้องขอข้อมูลของเราอาจจะไปตรงกับรูปแบบพฤติกรรมบางอย่างที่ระบบถูกตั้งโปรแกรมให้มองว่าน่าสงสัย
แล้วมันก็เลยบล็อกเราเลย
ใช่ครับ มันเลยตัดสินใจบล็อกเราเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน แม้ว่าเราจะไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยก็ตาม มันเหมือนยามที่เข้มงวดเกินไปหน่อย จนบางทีก็กันลูกค้าตัวจริงไม่ให้เข้าร้านด้วยอะ
พอจะเข้าใจภาพเลยค่ะ แล้วเบาะแสชิ้นสุดท้ายล่ะคะ ไอ้เจ้ารหัสยาวๆ ที่เรียกว่า Incident ไอ ดี เนี่ย สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 ห้า สี่ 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 หก สาม ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ขีด เก้า สี่ หก สอง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สาม ตอนแรกที่เห็นนี่นึกว่าเป็นแค่ตัวเลขสุ่มๆ ขึ้นมาซะอีกนะคะ
ถ้า Incapsula คือยามที่ปฏิเสธไม่ให้เราเข้า Incident ไอ ดี ก็เปรียบเสมือนรายงานเหตุการณ์หรือลายนิ้วมือของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ลายนิ้วมือเหรอคะ
ครับ มันเป็นรหัสเฉพาะที่ไม่ซ้ำกันเลย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบันทึกเหตุการณ์ที่เราถูกปฏิเสธการเข้าถึงในครั้งนี้โดยเฉพาะ มันเป็นหลักฐานว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นนะ และระบบได้บันทึกไว้แล้วด้วยรหัสนี้
แล้วเราพอจะรู้จักรหัสนี้ได้ไหมคะว่าทำไมเราถึงโดนบล็อก
น่าเสียดายที่ไม่ได้ครับสำหรับคนนอกอย่างเรา รหัสนี้มันเหมือนกล่องดำเลย เราไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไร มันมีไว้สำหรับผู้ดูแลระบบของเว็บไซต์เท่านั้น ที่จะเอารหัสนี้ไปตรวจสอบในระบบของ Incapsula ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ถ้าให้ผมเดานะครับ โดยทั่วไปแล้วสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ มักจะมีอยู่ไม่กี่อย่าง
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยอาจจะเป็นเพราะวิธีการที่เราเชื่อมต่อเข้าไปมันดูผิดปกติสำหรับระบบ เช่น อาจจะมีการ refresh หน้าเว็บถี่เกินไป
อ๋อ
หรือใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตบางประเภทที่ระบบมองว่าไม่น่าไว้ใจ อย่างที่ สอง อาจจะเป็นเพราะตัวเว็บไซต์ของกรมอุตุเองกำลังมีปัญหาอยู่ ระบบ Incapsula เลยทำหน้าที่เป็นเหมือนกันชน
กันชนเหรอคะ
ครับ คือบล็อกการเข้าถึงทั้งหมดชั่วคราว เพื่อป้องกันไม่ให้เว็บเสียหายไปมากกว่านี้ หรืออย่างที่ สาม ก็อาจจะเป็นแค่ความผิดพลาดชั่วคราวของระบบเครือข่ายที่ไหนสักแห่งก็ได้ครับ เราไม่มีทางรู้ได้แน่ชัดเลย
เรื่องนี้ทำให้นึกถึงตอนที่พยายามจะจองตั๋วคอนเสิร์ตเลยค่ะ ที่ต้องกด refresh หน้าเว็บรัวๆ
ครับครับ
แล้วสุดท้ายก็เจอหน้า error คล้ายๆ แบบนี้เลย ไม่เคยนึกเลยว่าเบื้องหลังมันอาจจะมียามที่มองไม่เห็นคอยจับตาดูพฤติกรรมของเราอยู่ แล้วก็ตัดสินใจเตะเราออกมาเพราะคิดว่าเราเป็นบอท
ใช่เลยครับ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก มันคือกลไกที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความเรียบง่ายของการใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวันของเราครับ
พอฟังแบบนี้แล้วนึกภาพตามได้เลยค่ะ มันเหมือนกับเราพยายามจะเดินเข้าไปในห้องสมุดเพื่ออ่านหนังสือพยากรณ์อากาศ
ครับ
เรารู้ว่าหนังสือเล่มนั้นมีอยู่จริง และเราก็เดินไปถึงหน้าชั้นวางแล้ว แต่พอจะเอื้อมมือไปหยิบ กลับพบว่ามีกระจกใสนิรภัยบานใหญ่กั้นอยู่ เรามองเห็นหนังสืออยู่ข้างในนะ แต่หยิบมาเปิดอ่านไม่ได้เลย แล้วบนกระจกนั้นก็มีแค่โพสต์อิทแผ่นเล็ก ๆ แปะไว้พร้อมกับรหัสยาวๆหนึ่งชุดแค่นั้นเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ และถ้าจะเสริมต่อไปอีกนิดนะ บนกระจกใสนั้นอาจจะมีรอยนิ้วมือของคนอื่น ที่เคยพยายามจะเปิดหนังสือเล่มเดียวกันนี้แล้ว แล้วก็ทำไม่สำเร็จเหมือนกับเราติดอยู่ด้วยซ้ำ
โห
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาบนโลกอินเทอร์เน็ตครับ ข้อมูลที่ดูเหมือนจะเป็นสาธารณะ และเปิดให้ใครก็ได้เข้าถึง จริง ๆ แล้วมันถูกควบคุมผ่านโครงสร้างพื้นฐานที่เรามองไม่เห็นอยู่ตลอดเวลา
เรื่องนี้มันน่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าแค่การเข้าดูพยากรณ์อากาศยังเจออุปสรรคขนาดนี้ แล้วถ้ามันเป็นข้อมูลที่สำคัญกว่านั้นล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
อืม สมมุติว่ามีนักข่าวพยายามจะเข้าถึงข้อมูลสาธารณะของรัฐบาลเพื่อตรวจสอบการทุจริต หรือมีนักวิจัยพยายามจะดาวน์โหลดข้อมูลสถิติสำคัญ มาทำงานวิจัย แล้วมาเจอกำแพงกระจกแบบนี้ขวางอยู่ มันอาจจะทำให้งานสำคัญสำคัญต้องหยุดชะงักไปเลยก็ได้นะครับ ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของการพึ่งพิงระบบดิจิทัลอย่างเต็มตัว ในยุคนี้เราคาดหวังว่าข้อมูลสาธารณะควรจะเข้าถึงได้ง่ายแค่ปลายนิ้วคลิก ซึ่งมันก็สะดวกและรวดเร็วกว่าสมัยก่อนมาก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างจุดตายหรือ single point of failure ขึ้นมาใหม่
จุดตาย
ครับ ลองนึกภาพการเดินทางของข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มาถึงหน้าจอเรานะครับ มันเป็นเหมือนโซ่ที่ร้อยต่อกันหลายท่อนมาก ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ของหน่วยงานเอง ผู้บริการอินเทอร์เน็ต ระบบรักษาความปลอดภัยอย่าง Incapsula ไปจนถึง Wi-Fi ที่บ้านเรา ถ้าโซ่ข้อใดข้อหนึ่งขาดไป การเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดก็จบสิ้นทันที
มันให้ความรู้สึกเหมือนเราสูญเสียการควบคุมไปเหมือนกันนะคะ คือเรากลายเป็นฝ่ายที่ต้องรอรับการตัดสิน จากระบบอัตโนมัติที่เราไม่รู้จักไม่เห็นหน้า แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ถามไถ่หรืออุทธรณ์อะไรได้เลย
ถูกต้องครับ และจริง ๆ แล้ว ยามที่มองไม่เห็นแบบ Incapsula นี้ มีอยู่ทุกหนทุกแห่งในชีวิตดิจิทัลของเราเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตอนเข้าเว็บเท่านั้น
หมายความว่ายังไงคะ
ลองนึกถึงเวลาเราเจอ captcha ที่ให้เราเรียกว่ารูปไหนคือสัญญาณไฟจราจร
อ๋อ ค่ะค่ะ เจอบ่อยมาก
นั่นก็คือยามอีกแบบหนึ่งที่คอยตัดสินว่าเราเป็นมนุษย์หรือเป็นบอท หรืออัลกอริทึมในโซเชียลมีเดียที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนบรรณาธิการ คอยตัดสินใจว่าจะให้ข่าวสารอะไรปรากฏขึ้นมาบนหน้าฟีดของเรา
อืม จริงด้วยค่ะ
หรือแม้แต่ระบบให้คะแนนเครดิต ที่เป็นยามคอยตัดสินว่าเราจะสามารถเข้าถึงบริการทางการเงิน หรือกู้ยืมเงินได้หรือไม่ ทั้งหมดนี้คือโครงสร้างที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยกำหนดว่าเราจะเข้าถึงอะไรได้หรือไม่ได้บ้าง
โห พอฟังแบบนี้แล้วกลายเป็นว่า Incapsula ที่เราเจอในวันนี้เป็นแค่ตัวละครหนึ่งในเรื่องราวที่ใหญ่กว่านั้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องของการควบคุมการเข้าถึงข้อมูลและโอกาสในโลกยุคใหม่
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่า แม้แต่ความล้มเหลว หรือการไม่รับข้อมูล ก็ยังสามารถให้ข้อมูลบางอย่างกับเราได้เสมอ ในกรณีนี้มันไม่ได้ให้ข้อมูลเรื่องอุณหภูมิ แต่มันเปิดเผยให้เราเห็นสถาปัตยกรรมของอำนาจในโลกดิจิทัล ที่ปกติแล้วเรามักจะมองข้ามไป
เวลาเข้าเว็บแล้วเจอหน้า Error คงไม่ได้คิดแค่ว่าเน็ตช้าหรือเว็บล่มอีกแล้ว
ครับ
แต่อาจจะเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ มียามคนไหนกันนะ ที่กำลังทำงานของมันอยู่เบื้องหลัง
ซึ่งเป็นมุมมองที่ทำให้เราตระหนักมากขึ้นครับว่าโลกดิจิทัลที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นด้วยตาเปล่ามาก
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปการพูดคุยของเราในวันนี้ได้ว่า จากความตั้งใจที่จะสำรวจสภาพอากาศ เรากลับได้เจาะลึกลงไปในโครงสร้างพื้นฐานของอินเทอร์เน็ตแทน
ครับ
แล้วบทเรียนสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้อาจไม่ใช่เรื่องอุณหภูมิของประเทศไทย แต่เป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับความซับซ้อนและความเปราะบางของการเข้าถึงข้อมูลในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมต่อถึงกัน การที่เราเข้าถึงข้อมูลไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าข้อมูลไม่มีอยู่จริง แต่มันอาจจะถูกกั้นไว้ด้วยกำแพงหรือประตูที่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเอง
ครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดเอาไว้นะครับ ข้อความแจ้งข้อผิดพลาดที่เราเจอในวันนี้ ถึงแม้มันจะไม่ได้ให้ข้อมูลที่เราต้องการ แต่มันกลับทำหน้าที่ที่สำคัญอย่างหนึ่ง นั่นคือมันเปิดโปงให้เราเห็นถึงการมีอยู่ของผู้เฝ้าประตูดิจิทัลเหล่านี้ ซึ่งปกติจะทำงานอยู่อย่างเงียบเชียบโดยที่เราไม่เคยรับรู้
อืม
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ นอกจากการเข้าเว็บไซต์แล้ว ยังมีระบบหรือโครงสร้างที่มองไม่เห็นอื่นใดอีกบ้างในชีวิตประจำวันของเรา ที่คอยทำหน้าที่กำหนดว่าเราจะสามารถเข้าถึงความรู้ บริการหรือโอกาสอะไรได้บ้าง และจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อวันหนึ่งระบบเหล่านั้น ตัดสินว่าคำร้องขอของเราไม่สำเร็จ